สวัสดีครับพบกันที่ช่อง sportnewsTDED เช่นเคยแหล่งรวมข่าวสารลูกหนังฟุตบอลที่คุณรักไว้ที่นี่วันนี้ขอเสนอข่าว Rasmus Højlund มีหลายทีมรุมจีบกับกัสโซโรมาโน่ยืนยันเองกองหน้าฟอร์มฝืดของแมนยูอย่าง Rasmus Højlund กำลังถูกหลายทีมจีบจากเซเรียอาจับตาใกล้ชิดเตรียมยื่นซื้อหากผีแดงตัดสินใจขายทิ้งซัมเมอร์นี้ฮอยลุนศูนย์หน้าวัย ยี่สิบสอง ปีถูกแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดดึงตัวมาจากอาตาลันตาในปี สองพันยี่สิบสาม ด้วยค่าตัว หกสิบสี่ ล้านปอนด์ราว สองพันแปดร้อยสิบหก ล้านบาทซึ่งสามารถเพิ่มได้อีก แปด ล้านปอนด์ราว สามร้อยห้าสิบสอง ล้านบาทขึ้นอยู่กับผลงานในสนามของเขาขณะเดียวกันฮอยลุนเซ็นสัญญากับผีแดง ห้า ปีแต่ผ่านมา สอง ซีซั่นเขายังพังประตูตอบแทนสโมสรได้ไม่มากพอแถมมีช่วงเท้าบอดยิงประตูไม่ได้นาน ยี่สิบเอ็ด นัดติดต่อกันด้วยจากฟอร์มที่สุดผิดหวังของฮามุนฮอยลุนส่งผลให้เชื่อว่ารูเบนอโมริมกุนซือโปรตุเกสพร้อมปล่อยเขาออกจากทีมในซัมเมอร์นี้เพื่อคว้าตัวหัวหอกคนใหม่มาเสียบแทนโดยแมนยูกำลังตกเป็นข่าวอย่างหนักกับเลียมดีแลบกองหน้าทีมฮิปสวิชต่ออนาคตการค้าแข้งของฮอยลุนโรมาโน่โพสต์ลงทวิตเตอร์เมื่อวันที่ สิบ เมษายนว่าหลายทีมในลีกเมืองพิซซ่าสนใจเซ็นสัญญากับดาวยิงทีมผีแดงสโมสรในเซเรีย กำลังจับตามองสถานการณ์ของ Rasmus Højlund กองหน้าจอมฝืดก่อนหน้าเปิดตลาดหน้าร้อนหากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตัดสินใจขายฮอยลุนเพื่อดึงกองหน้าคนใหม่มาแทนในซัมเมอร์นี้ทีมในอิตาเลียนก็พร้อมเริ่มต้นการติดต่อเอาละครับชอบกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้ช่อง Sport News ทีเด็ดของเราด้วยสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ